มีคนเคยบอกนะครับว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความกลัวครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โจนะครับ สักลายมือเศรษฐีเสริมดวง ดูลายมือออนไลน์ รับออกแบบลายมือเศรษฐีนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างรูปมือนะครับของคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับทำอะไรก็มักจะลังเลนะครับ กล้าๆกลัวๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างช่างระแวง จุดสังเกตแรกนะครับ เขาจะมีเส้นสมองนะครับที่โน้มนะครับ มาทางเนินจันทร์หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แบบยาวๆเลย อันดับต่อมาเส้นชีวิตกับเส้นสมองเขาจะโน้มแบบชิดติดกันอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนมันจะรวมกันเป็นเส้นเดียวเลยนะครับ อันดับต่อมาเขาจะมีกากบาทกลางฝ่ามือ ใครมีสัญลักษณ์แบบนี้บ่งบอกเลยนะครับ ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ อาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกขี้อายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างช่างระแวง ช่างระแวงก็คือเหมือนอะไรอะไรก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ไม่กล้าทำอะไรเสี่ยงๆ ไม่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ ไม่อยากมีเรื่องมีราวรักสงบเกลียดความรุนแรงนะครับ แต่ประเด็นก็คือบางครั้งเขาไม่เห็นด้วยนะครับ กับสิ่งรอบข้างกับเรื่องรอบตัว แต่บางทีก็ต้องแสดงออกว่าเห็นด้วย หรือบางทีก็อาจจะเหมือนกับไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกมาตรงๆก็ได้ครับ